นี่ไปไหนขับไม่ได้เลยกระเป๋ายา ของเรา เรามาเยือนถิ่นร้อยเอ็ดนู่นข้างหน้าหอโหวตค่ะ นี่ตรงนี้แหละ
มีสลิงด้วยอะ
เออ นี่ไง เราต้องไปทางไหน เข้าทางไหนเนี่ย ฮะ อ๋อ เข้าทางนี้เหรอ นั่นเนี่ย ตองหนึ่งไป เอานั่นไง ท่านรอง เอาไหน นี่เหรอ
เยอะมาก
ถึงแล้วค่ะ โรงแรมตองหนึ่งแมนชั่นจังหวัดร้อยเอ็ด
ของเราสี่ห้องเลยไหม
ไม่ เอา
ไอ้ป้อมด้วยไง
สี่ห้อง
แม่ บัตรประชาชนอยู่ในรถ
บัตรเด็กน้อย
อะไรนะ
ได้ใหม่
คนเหมือนกันเลย
ไปขึ้นลิฟต์ค่ะ พอไหมเนี่ย เข้าไป แอบแอบนะ แอบแอบนะ ให้ชิดกันชิดกันเลย ชิดกันเลย
เราเปิดไว้ให้พี่
เออเดี๋ยวแป๊บนึง สี่จ้ะ
มีกี่ชั้น
ไม่รู้ สอง สาม สี่ พวกนั้นเอาห้องไหนบ้างทำไมห้าห้อง
ไม่รู้
เออ บ่แม่นเขาเอาน้ำ
เขาจ่อยเขาลูกสิ
เออจัก เอาไปเดิน
เปิดนี้406 407 408 409
เอา08 408เอายายป้อมเอาอะไร
นี่แหละอยู่นี่แหละ
409อ่ะ อีกอันหนึ่งยายอุ๋ย
เขาเลือกเอา407เอา
อันนี้ยัง409เอา ถึงแล้วค่ะ ถึงห้องแล้ว ว้าว โอ้เสียงดัง ไม่ เดี๋ยวเสียบก่อน มาค่ะห้องของเรา ห้องของเรานะคะ นี่จ๊ะเอ๋ เอาล่ะเอา
แต่ว่าที่รู้หนูเห็นเจอตรงเนี้ยตรงนั้นอ่ะ ที่ดูกระจกอ่ะ
ล่ะ นี่ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำ มาข้างนอกอันนี้ หาเสื่อมานอนได้นะ อันนี้ เปิดประตูสิ โอ้ โอ้ ใช่ร้อนร้อนออกมาไม่ได้ปิดปิด ปิดปิดปิด ร้อน ไหนตู้เย็นดูสิมีอะไรไหม <laughs> ทำไมไม่เอามาใส่หมดนะ น้ำเย็นไม่เย็นเปิดทีวีเร็ว เปิดทีวีนอนดูทีวี ของ <laughs> ทำไมทีวีเป็นอย่างนี้ล่ะฮะ ไม่มีสัญญาณเหรอ